โอ้ฮึบ ฮึบ กำลังกุมขมุมอยู่พี่น้องเอ้ย ฮึบ งัดง่ายงัดง่ายอยู่บาดนี่ โอ้โถ
ก็ไปไอ้
เอาซอยกันซอยกันเลยเป็นไงยิ้มแย้มแจ่มใสแท้มื้อนี่ ฮะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
คือว่าเมื่อคืนนี่ได้ครับ ถึกเซอร์ไพรส์ว่าเมื่อคืนนี่ขึ้นง่ายแน่เนาะ เอา2 4 6เอามันครบเลยจะคนนี่6คนบ่
โดย
เอาคาราบาวแดง แจกจ่ายกันไปเนาะ
เอาขอบใจขอบใจ
โดย คาราบาวแดงพี่น้องเอ้ย
คาราบาวแดงโอ้ยกินคือสิไม่แห้งเนาะ
แม่นคาราบาวแดงคาราบาวแดงแรงเยอะ ฮึบ ฮึบ กำลังกุมขมุมอยู่พี่น้องเอ้ย ฮึบ งัดง่ายงัดง่ายอยู่บาดนี่ โอ้โถ
ก็ไปไอ้นั่น
เอาซอยกันซอยกัน
ไอ้ดวงเจือคืนหนึ่งปืนเลยใช่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกะ กำลังงัด ง่าย ต่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า มัน ถือกับเสาเนาะตรงกับเสาเฮือน น้องตุ่นเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งอ้ายเพิ่นแล้วก็หมู่เพื่อนเพิ่น กลุ่มงัด ง่ายขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญสาละวัน ในบรรยากาศครึมๆฟ้าครึมฝนเนาะบรรยากาศดีบ่แดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่พบพ้ออยู่เฮือนน้องตุ่นเนาะ ทั้งอ้ายเพิ่นกับหมู่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยกำลังงัดง่าย แบกหามต่อไม้ขึ้นเทิงก่อนว่าซั่น เนาะ ที่ทางอีหลาน้องตุ่นสบายดี
สบายดี
โดยเป็นไงยิ้มแย้มแจ่มใสแท้มื้อนี้ ฮะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
คือว่าเมื่อคืนนี่ได้ครับ ถึกเซอร์ไพรส์ว่าเมื่อคืนนี่
โดย
โธ่ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่บ่
โดย
โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะดีใจนำหลายๆเด้อ
โดย
โทรศัพท์เครื่องเก่าเจ้ามันเป็นหยังเกาะ
มันสัญญาณมันซ่าแบบ
มันเพบ่
โดย
โดยทางบ่จอยมันก็เลยมาเซอร์ไพรส์
โดย
โธ่เซอร์ไพรส์ทั้งอาหารการกิน เนาะพร้อมโทรศัพท์อีกบาดนี้
โดย
โอ้ยนอนหลับอยู่เมื่อคืนนี่
<laughs> นอนหลับอยู่
นอนหลับอยู่ป้าโธ่ไปต่อไม้เนาะ
โดย
ทางอ้ายเจ้าบ่น่ะ
โดย
เพิ่นคุมตั้งแต่เช้าบ่นี่ ก็สิได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่วาน <laughs> อ้าย
แต่ว่านี่ผู้
โดย แต่ตอนแลงวานนี้เพิ่นขุด
สองมือเต็มๆเนาะ
โดย
เพื่อจะเอาเพิ่นออกได้เนี่ยมันของง่าย โธ่
เกิดเมื่อโซลาเลย
ใช้อะนะให้ทางเพิ่นคือสิบ่มีแฮงบ่จักนี่เอ้าให้เอาแจกให้เพิ่นแหน่นี่ ป้าโธ่นี่ให้เพิ่น
อ้าว
งัดง่ายขึ้นง่ายแน่เนาะ เอา2 4 6เอามันครบเลยนี่จะคนนี่6คนบ่
โดย
เอาคาราบาวแดง แจกจ่ายกันไปเนาะ ยังไผอีกยังผู้บ่เอา อีหลาไปให้เพิ่นซอยเพิ่น ให้เพิ่นซอยกัน มันจึงมีแฮง <laughs> งัดง่ายซอยกันโดย ขายดอกวัยรุ่นแฮงหลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ เอามานี่ไปแจกให้ทั้งสร้างก่อนบัดนี้เนาะเอานางตุนไปให้ทั้งสร้างเพิ่นจะคน
โดย
สร้างมันก็จวดจ้าดเลยพี่น้องวันนี้เนาะ
โดย
มากับโอ้โธ
ไปเด้อนี่เด้อสร้างเด้อ
โดยสบายดีนะสร้างเด้อทั้งนายสร้างบ่สุขสุคน พากัน กำลังก่อแอวเนาะ ก่อแอวเฮือน
โดย
พี่น้องเอ้ย
คอยไว้ให้เพิ่นก่อนกินน้ำให้เพิ่น
โดย
กินก่อนบ่ซัก
ให้เพิ่นรอดให้เพิ่นรอดจวดจ้าดแน่ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
เอาขอบใจขอบใจ
โดย คาราบาวแดงพี่น้องเอ้ย
คาราบาวแดงโอ้ยกินคือสิไม่แห้งเนาะ
แม่นคาราบาวแดงคาราบาวแดงแรงเยอะพุ่นว่ะ <laughs> บัดนี้4คนเนาะบัดนี้เนาะ
แม่ เร่งแล้วน้องตุ้นจะเฝ้าขึ้นเลย
โดยทางตุนจะเข้าขึ้นเฮือนแล้ว
เฝ้าขึ้นใหม่เลย
ทางซ้ายมันก็จวดให้เลย กำลังก่อแอวก่อแอวแล้วเอาดินเข่าได้บัดนี้เนาะ ป้า ดินเหนียวมาที่ไสได้บาดนี้น้องตุน ดินเขาเฮือนเจ้านี่เนาะ
โดยมีแต่
ทางบ่จอยมันบอกอยู่บ่
โดยเพิ่นคือสิสั่งเอา
สั่งเอาเนาะ
โดย เพราะว่ามันก็บ่มีดิน
นี่อย่างหันคาบังคับให้ไปเอามันคือนักเลง
มาถอกใส่แล้วก็ส่วนเขาแต่ละห้องละห้องพอจะเต็มเนาะ
โดย
2 4 6 8 10พี่น้องเอ้ยพอเต็มนี่ก็เป็นของง่ายหลายรถเติบได้นี่เนาะ
โดย
<laughs> จะได้สร้างกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังบ่ทันได้กินได้
ยังอยู่ได้เนาะ
ยัง
โดยแค่แน่แต่มื้อนี้อากาศเป็นใจเนาะ
อากาศบ่ฮ้อนปานใด
แม่นอากาศบ่ร้อนเฮ็ดเวียกได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ย่านแต่ฝนน่ะนี่บ่ย่านดอกแดด
เนาะแต่ฝนมานี่ถือว่ายุติเลยนะฝนมานี่เนาะ
แม่นแท้
เออชายแดนก็ได้ที่เจ้ามี
เอ้า 2-3มื้อเลย
โดย
บัญชีนะเดี๋ยวค่อยสิโอนให้
อืม
ปลาบินแล้วเขา
ฝนตกนี่งานบ่เดินได้เพราะว่าเขาเฮ็ดเกี่ยวแก่กับปูนเด้เนาะ ย้านปูนเพิ่นถึกน้ำถึกใน
เร็วเพิ่นบ่จังเนาะ
โอ้พากันง่ายขึ้นเรียบร้อยแล้วทางนั้นเนาะ โธ่ย่างไปเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน ทางทีมงานวัยรุ่นเนาะ เรียบร้อยบัดนี้บ่ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ยงัดง่ายขึ้นจนได้ ทีมงานวัยรุ่นเฮา <laughs> สบายดีเด้อทั้งอ้ายน้องตุ่นเนาะ
โดยสบายดี
เออสบายดีเนาะอ๋อเหืออะไรขย่อยเรากะพี่น้องเอ้ย งัดง่ายตั้งแต่เมื่อวานนี่เราว่ะ <laughs> เอาจังได๋ก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย เก็บกวาดอนามัยเนาะเรือนซาน ต่อไม้ต่อตอก โดย อันนี้เพิ่นเอาดินอันดินขาวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นดินแร่เนาะ เออ โดย ทางนี้ใช้บ่แม่นดินแร่เนาะอ้ายเนาะแบบว่าก้อยปูนนี่บ่เทนี่บ่
เทคานใช่
เท ใช้อันนี้เนาะแม่นบ่
อันนี้ก่อฟ้าซาวซื้อ
ทางหานสิเปลี่ยนมา
ฟ้าของคาน
ถ้าว่าเทคานต้องใช้ดินขาวแร่น่ะเนาะดินขาวเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
เออบ่แม่นดินแร่เนาะ เออ โดย บ่คือทางสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ใช้ดินแร่
หลายจ่ายแบบนี้เนาะ
เนาะอันนี้ใช้ดินขาวนี่คักแล้วนี่เนาะแน่นหนา <laughs> โอเคสัมภาษณ์ทางน้องตุ่นก่อนบัดนี้ โอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วน้อง
โดยกินแล้ว
ทางบ่าวจอยยังบ่ได้เข้ามาบ่
โดย
ยังอยู่ น้องสุดแจ้ก็อยู่บ่
โดยกินเพื่อน
เพิ่นได้ผ้าห่มมาให้แม่บ่วานนี่
โดย
ว่าจักผืนเอามาน่ะ
สอง
เพราะว่าทางในบ้านมันจดไว้ให้ครอบครัวละ2ผืน
โดย
เนาะ ได้หยังสู่สร้างกินมื้อนี้
อ่า <laughs> ได้อาหารอ้ายเอามาหั้นนะ
อ๋อเมื่อวานนี่บ่
บางทีช่างเพิ่นก็มื้อกินข้าวอยู่เรือนแหน่
เพิ่นมากินอยู่เรือนเพิ่นบ่
โดย
เออ
เป็นบางมื้อคันเพิ่นมาน้อยแล้วเพิ่นกินอยู่นี้ ถ้าเพิ่นมาหลายบางทีเพิ่นเมือกินอยู่เรือนเพิ่นเอง
โดย
ส่งใส่กระตุกใส่อยู่
อืม
เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ให้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยเบิ่งคลิปบ่าวจอยวังเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
เห็นอยู่บ่าวจอยเพิ่นเข้ามาวานนี่พี่น้องเพิ่นก็เห็นแต่ กับข้าวกับน้ำกินจุ่มบ่
โดย
กินจุ่ม กินจุ่มอิ่มแล้วสะพายพร้อม
โดย <laughs>
โทรศัพท์ ดีใจนำเวลาสำหรับน้องตุ่น น้องมันอยู่เทิงเฮือนพุ่นแหล้วเนาะ
โดย
โอ้น้องสุขใจพี่ หยังบาดนี่ อย่าหยอกกันเด้ออย่าดื้อเด้อ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ญาติกันบ่น่ะ
เออ
<laughs> สบายดีน้องสุขใจ
สบายด
ให้น้องสุดซาสุขใจ
ี โดยสบายด
สบายดีน้องแก้วมานี่
ี <laughs>
<laughs>
อ่ะอ่ะไปยังสาวอยู่นะ
ป้าโธ่ ปากแดงคือดากลิงแท้นี่ <laughs> ฮะ พากันเฮ็ดหยังอยู่
ไอ้นะ
เมื่อคืนนี่เจ้าว่าไปเอาผ้าห่มน่ะ
โดย
จอยจอยใกล้
เพิ่นกะ เลี้ยงกัน4-5คนน่ะพี่น้องเนาะบุญก็ยืนเลี้ยงนำทีมงานเนาะเพิ่นก็ย่างเขาบ่ ย่างเข้าไปเอานำบ่าวบุญ
โดย
คนอื่นบ่กล้า <laughs> ว่า
โดย
มีสาวสุกมีสาวนางเจ้าคือเอาไปเอานำเพิ่น
อยาก
ย้านเอ้า
โดย
บัดบ่าวบ่ย้านบ่ซะ
โดย
บ่ย้านบ่าวบุญบ่
โดย
<laughs> ที่ให้บ่าวบุญซื้อนมมาฝากเด้อ
โดย
ซื้อนมมาฝากแช่ตู้เย็นไว้เด้อไปกินเด้อ เอาไว้
ขอบใจเด้อ
เลย กินจะได้ใหญ่ไวโตไว
โดย
เนาะ จะได้ซอยเวียกซอยงานพ่อแม่เอื้อยนำเด้อ
โดย
<laughs> กินข้าวแล้วบ่เจ้าเนี่ย
กินแล้ว
ส่งแต่ว่าบุญซื้อให้ต้นนี้มักเลยเนาะ
โดย
ใส่ตลอดเลยนี่
แม่น
ใส่บ่ถอดเลย ว่าพุทธา โดยพี่น้องเอ้ยหดผักคนหญ้าแล้วบ่มื้อนี้
โดยหดแล้ว
หดเรียบร้อยแล้ว
โดย
<laughs> ได้หยังกินเที่ยงมื้อนี้
โดยกินเที่ยงไม่ไป
เอ้า
ไปว่าเฮาหิวข้าว
<laughs> แกงเหนียวปลากระป๋องเบาเสียงก็ยังอยู่
อืม
อืม แล้วก็ห่อส้มอ้ายก็ยังอยู่เลย
<laughs> ปิ้งกินเด้อบ่กินดิบเด้อปิ้งกินเอายันกินดิบหลายมันบ่ดีนะ
โดย <laughs>
<laughs> ทางพ่อไปไสซะ
อืมของพ่อไป
ไปเวียกแล้วบ่
โดย อ้า
ไฟก็ต่อมานี่เนาะเมื่อคืนเนาะแม่นบ่
โดย มาแล้วก็กลางเว็นยันเพิ่นเอาข้าวดอกไผ่ กลัวฝนมันตกแน่เด้
แม่นฝนตกเด้อพี่น้องตอนนี้เนาะเงียบๆอยู่นี่
อืม
ฝนปรอยๆอยู่ตอนนี้
โอ้
เมื่อวานนี่ร้อนแดดจัดมามื้อนี้ครึ้มฝน
มื้อวานนี่แดดแท้แดดว่า <laughs> บัดมื้อนี้ละฝนยิบๆอยู่เนาะ
เลย
อ้าเด้อ
ยังเป็นหวัดเรื้อรังอยู่นี่เนาะเบิดเอื้อยและน้องเบิดน้องและเอื้อย
หาน <laughs>
ห่าน พู้นโอ้
อ้าว
กินยาอยู่บ่ยาบุญซื้อมาให้ตอนนี้ยาน้ำเบิดแล้วบ่
ยังอยู่อะ
กิน
เพิ่นยังบ่ได้กินเนาะ
บ่มักกินยาบ่จักนี่ว่ามันยังบ่เซาเนี่ย
จักเพิ่นยังบ่ได้กินเลยเด้หากก็เป็นว่าอันอ้อย
อืม น้อยๆ <laughs> เอาขึ้นไปไว้แล้วมันหนักไปขึ้นไปไว้ตู้เย็นเด้อแช่ตู้เย็นไว้เย็นๆจั่งกินเด้อ
โดย
อา <laughs>
อืม
โอเคทางด้านเรื่องเรือนนี่ทางบ่าวจ้อยเพิ่นบอกหยังเพิ่มเติมอยู่บ่ว่าแบบ
หลังเฮือนบ่
แม่นเรื่องเรือนเฮ็ดสร้างเรือนเจ้านี่ขั้นตอนใดขั้นตอนใดนะทางบ่าวจ้อยเพิ่นบอกเจ้าอยู่บ่ ได้ปรึกษาแบบ
โดยเพิ่น
ขั้นตอน
ปรึกษาอยู่
โดยเพิ่นว่าแนวใดแหน่เรื่อง เฮ็ดก่อแอวก่อนบ่แล้วก็จั่งเอาดินเข้าอิหยังประมาณนี้เนาะ
โดย แม่น
อืม
เฮ็ดไปตามขั้นตอนก่อนเพิ่นบอก
อืมจ้างไปตามขั้นตอนก่อนเนาะ
โดย
โอ้ย
แล้วก็เป็นแบบ เฮ็ดให้แล้วก่อนแล้วก็จั่งอันนั้นเฮ็ดไปแล้วเป็นขั้นตอนก่อนจั่งแบบจั่งเริ่มตัวใหม่
โดย
เออ
ทั้งพ่อแม่โอ้ยแม่อยู่พู้นเนาะ <laughs>
โดย
อา
แม่อยู่ก็ซื้ออยู่ตลาด
ดินจี่ก็ก้อนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสั่งมานี่คือว่าคักหลาย เนาะ อืม ทางช่างเพิ่นก็ว่าเร่งให้เนาะเร่งเรือนให้น้องตุ่นอยากฝากน้องตุ่นอยู่ไวๆได้ไวๆ
โดย โดย
อืม <laughs> ดีใจนำหลายๆได้โทรศัพท์นำแหน่เนาะ
โดย
อืม คือช่วงนี้ก็คือสิบ่ได้ไปหากินหาอยู่แหล้วเนาะอยู่แต่เรือนนะช่วงนี้เนาะ
แม่น
ว่าอยู่นำเวียกงานทางบ่าวจ้อยเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางบ่าวจ้อยเข้ามาน้องตุ่นบ่อยู่ก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่นำเพิ่นก่อนเนาะเพื่อสิสั่งเวียกสั่งงานสั่งหั้นสั่งนี่หาน้ำหาในทางช่างเพิ่นกิน
แม่น โดย โดย
เว้าเรื่องน้ำบุญก็ว่าจะเอาน้ำมาให้ก็บ่มีอีกแล้ว
โดย
เนาะ
โดย
มีน้ำที่ว่าแพ็กของบ่สร้างช่างมันกินน่ะนะเบิดแล้วบ่บ่บุญเจ้าซื้อมาให้ตอนนั้น
โดย เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โดย
อืม ช่างมันก็กินได้เนาะน้ำนี่เนาะ
โดยเพิ่นก็กินอยู่
อืมเดี๋ยวน้ำน้องมาให้อยู่นี่แม่นบ่
โดย
เออใครอยู่ซะ <laughs>
เพิ่นก็กินอยู่
มันจั่ง มันจั่งบ่เปลืองปานใดเนาะ
โดย
อืม
ดังนะเพลงนี่เนาะ
<laughs> เศร้าเพลง
สร้างห้องเพลง พู้มาแล้วพู้ ใส่ชุดใหม่มาแล้ว
นุ่งเสื้ออ้าย บ่หรือซะ เออ
มื้ออื่นเด้อบ่าวสิได้เมือปะมื้อนี้ยังบ่ได้เมือ
โอ้
มื้อนี้น่ะเพราะว่าทางบ่เสียงเจาะน้ำยังบ่แล้วอยู่
โดย
เพื่อมันสิแล้วก็บ่แม่นง่ายหั้นนะ
โดย
น่าจะเป็นมื้ออื่นพู้นแหละ จักเมื่อละมื้อใดได้สิมาบาดนี้
โดย
<laughs> พระพุทธาบ่ตัดผมแน่แต่ละเทื่อตัดผมไผตัดให้
อ้ายเป็นคนตัดให้
อ้ายเพิ่นตัด
อ้ายเพิ่นผู้เฮ็ดเฮือนนะ เฮ็ดเฮือนให้เอื้อยไผ
บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ก็เอาเงินให้เพิ่น50,000
โดย
แล้วก็ให้เงินเพิ่นไปซื้อตะปูนำแหน่
โดย
ช่วยเพิ่นนำแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีหมู่เพิ่นเฮ็ดนำเด้
แม่น
ให้ว่าซื้อหั้นซื้อนี่หมู่กินนำ ไปย่างเบิ่งเพิ่นไป
ไป
ไปทางตุนไป เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเช้านี่ เพิ่นกำลัง ขุดแล้วก็ตั้งเสาเนาะ
โดย
พี่ทางแม่ก็นั่ง ชมเรือนงามอยู่พี่เนาะสบายดีเด้อแม่เด้อ
โอ้ยสบายดี
สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อแม่เด้
สบายดี อยู่ดีมีแฮง
<laughs> อย่างก็เบิ่งเรือนน้องแก้วมณีก่อน <laughs> ไปพี่น้องไป คะแนนแต่บ่แดดมื้อนี้น้องเนาะ
โดยมันมีห่มเย็น
โดย
ธรรมชาติมันก็ดีอยู่คันเป็นแบบนี้นะ
โดย
เพราะว่ามันบ่ร้อนบ่หนาวเดะ แต่ว่ามันเย็นสบาย
โดย แล้วล่ะบ่ แบ่งปันกันเนาะอ้ายเจ้าสองคนเฮ็ดเวียกเนาะ ผู้หนึ่งมาเฮ็ดทางนี้ผู้หนึ่งเฮ็ดทางนั้นเนาะ
โดย แม่น
<laughs> โอ้มาบัดนี้ขึ้น อันนี้เบิดแล้วบาดนี้เนาะ ขึ้นโครงห้างเบิดแล้ว ได้บ่ตะปูไปให้ซื้อน่ะซื้อมาให้น่ะได้บ่ เออเด้ เมื่อกี้เห็นเพิ่นตอก ตะปูขี้เมี่ยงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โคตรงอแล้วก็มาดัดแปลงเอาแล้วก็มาตอกโอ้ยว่าพี่น้องเอ้ยมันบ่มีตะปู
<laughs>
เอาเบิ่งเอาเงินไปเพิ่นซื้อตะปูมาบัดนี้
เปลี่ยนแต่ตามเตะกันก็เลย บอก เชียร์คองเลย
ช่วยกันพี่น้องกันก็ช่วยกันพี่น้องเนาะ
เจ็บแล้วต้นเรื่อง
ฉันแหละฉันมันแหละ
เชียร์คองอยู่ได้เนาะ เชียร์ขี้เมียงหน่อยได้ ขี้เมียงก็ตาตัดจิตตอน ขี้เมียงเลยอะไรมาจากขี้เมียง เจอไป เจอชิคกี้
อืม
ไม่ใช่แต่นั่นแต่งบ่อยมาเนี่ย
ผมไม่นอน
ชิค
เยอะนะเยอะทัด
แต่ตอนดอกมา
อืม
ติ๊กติ๊กเนี่ย ติ๊กไหนถึงเด็ก
ที่ทางสบายดีทางไอ้ ผัวชาวผู้ไทยบ่
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> มาช่วยกันเนาะ
โดย
นี่ ทางต่อผู้ความแน่นหนา จากแต่ก่อนเนี่ยป้าโทษจมบ่สิกล้าขึ้นเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อย่ามันหัก วันนี้คือสิแน่นกว่าเก่าหลายอยู่บาดนี้
อืม
คิดจะเป็นแล้ว
ใครกว่าเก่าหลายอยู่เนาะทางบ่าวเตียงทองก็ซื้อผ้ามาให้มาแอ้ม กี่แนม เบิ่งเดือนเบิ่งดาวก็ได้เนาะ
<laughs> แต่เก่าขนาดน้องเข้าไปยังก้ม <laughs> ล้างจนโคตรโก
เนาะ โดยโดยโดย เอาจั่งใดก็ดีมุกดีใจนำหลายๆเนาะเบิดซุผู้ซุคนในครอบครัว น้องตุ่นเนาะแล้วก็
โดย
ในหมู่บ้าน วังคูนเนาะ
โดย
หลายผู้หลายคนก็ได้ เครื่องแจกจากบ่าวเตียงทองแล้วทีมงานเนาะ
โดย
หลายครอบครัวเพิ่มเติมมามื้อนี้ก็เจาะน้ำให้น้อง เลื่อยเนาะ
โดย อ๋อ
ดีใจนำหลายๆ แล้วก็รอติดตามชมเนาะว่า ครอบครัวใดอีกสิเป็นผู้โชคดีเนาะ
โดย
แต่ว่าที่แน่ตอนนี้น้องตุ่นโชคดีกว่าหมู่เลย
โดย
<laughs> โดยดีใจส่ำใด เมื่อคืนได้รับโทรศัพท์เพิ่นได้รู้ล่วงหน้าอยู่บ่หรือว่าจอยมาเซอร์ไพรส์
ดีใจ บ่รู้เลย
บ่รู้บ่
โดย
จอยมาลักเอาให้บ่
โดยตื่นเต้นตอนเพิ่นว่ายังมีของที่เซอร์ไพรส์น้องตุ่นอีกโอ้น้องจะตื่นเต้น
อืม
<laughs> ตื่นเต้นเด้
อืม
บ่คิดว่าสิได้โทรศัพท์ใหม่
<laughs> ดีใจนำดีใจนำเนาะ
โดย
มีแต่ มันทำความดีดุมันคือเก่าเด้อ บ่ปะบ่เปลี่ยน
โดย
น้องเคยเฮ็ดแบบใดมาเฮ็ดแบบนั้น
โดย
เคย ทำตัวแบบใดก็ทำแบบนั้นต่อไป
โดย
สิ่งที่มันดีๆแล้วก็รับ เก็บเอามา เห็นคนอื่นเฮ็ดแบบใดที่มันเป็นสิ่งดีหั้นนะเนาะความหมายของอ้ายบุญว่า
โดย
แล้วก็เก็บมา พัฒนาแล้วก็สร้างความดีนำครอบครัวเราเนาะ
โดย
สิ่งที่มันดีเนี่ยเก็บเอาโลดเนาะ คือว่าอ้ายมานี่
โดย
เห็นทีมงานอ้ายมานี่ มีแต่สิ่งดีๆก็เก็บเอามาเนาะมีน้ำจิตน้ำใจเผื่อแผ่หั้นน่ะเนาะ
โดย
เรามีเล็กๆน้อยๆ เห็นคนเราบ่มี เห็นพี่น้องบ่มีเราก็เอาแบ่งปันให้เพิ่นเนาะ
โดย
คือน้ำในเนี่ยน้องตุ่นมีแล้วเนาะ
โดย
แล้วก็ทางน้องแก้วมณียังบ่มี
โดยแม่น
หรือว่าข้างเรือนข้างซานก็ ให้เพิ่นมา
โดย
อาบน้ำนำ
แม่นเพิ่นแม่เพิ่นก็มาใส่นำคู่มือหั้นแหละ
อืม
ใส่นำแล้วก็น้าสาวน้ายใส่นำกันหั้นหมดเพราะว่าเพิ่นยังบ่มีเด้
โดย โดย
ก็ต้องใส่แบ่งปันกันใช้
โดย บ่เป็นหยังก็
อืม โดย
มีแต่ แบ่งปันกันใช้หั้นแหละเนาะถ้าว่า
โดย
เรื่องมันเป็นเพจั่งใดก็เราจั่งว่ากันใหม่
โดย
มีแต่ว่าเราบ่ขี้ถี่ขี้เหนียวเนาะ
แม่น โดย
ให้พ่อแม่พี่น้องอ้อมข้างอ้อมแอวเรานี่แหละ
โดย
ให้ดีต่อ กันซึ่งกันและกันเนาะเผื่อเป็นหยังมาก็มีแต่พี่แต่น้องหั้นแหล้วเบิ่งเรา
แม่น แม่น
เนาะ
แม่น
คนอื่นคนไกลก็ เพิ่งพาบ่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่รู้จักเราหั้นน่ะเนาะ
แม่น
มีแต่ว่า คนอยู่ในอ้อมข้างอ้อมแอวเราคือญาติพี่น้องหั้นแหละเนาะ มีหยังก็แบ่งปันกันเด้อ
โดย โดย
<laughs>
สมมุติว่า เป็นไข้ไออุ่นมาก็บ่หวิดพี่น้องเนาะแบบเพิ่นต้องได้ช่วยกันเบิ่งแยงผู้หนึ่งเบิ่งแยงผู้หนึ่ง
แม่น โดยแม่นแล้ว
แบบนั้นบ่ถิ้มบ่ปะกัน
โดย
มีหยังก็แบ่งปันกันใช้
โดย
พอได้เป็นแบ่งปันกันใช้ถ้าว่าบ่มี <laughs> ก็ว่าบ่มีคือกันนั่นแหละ
แม่นแล้ว
เออ
โดยโดย
ถ้าว่ามีก็แบ่งปันกันใช้ เพิ่นบ่มีก็คือเซอคือเราบ่มีคือแต่เก่าหั้นแหละ แบบนั้น
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเนาะน้องตุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ถือว่าโอเคเนาะ
โดย
ผ่านแล้ว <laughs> สำหรับบ่บุญเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพี่น้องก็เบิ่งนำกันเนาะพิจารณาเนาะ แต่ว่าหลายคนก็
โดย
FC ญ้องมาทางน้องตุ่นครอบครัวน้องตุ่นคือว่าโอเคหั้นนะเนาะ
โดย
ก็ น้องเคยเฮ็ดแบบนี้มาเฮ็ดแบบนี้ตลอดไปเด้อ
โดย
โดยมีแต่ส่ำนั้นแหละเนาะบ่บุญก็สิได้ไปเวียกทางอื่นก่อนเด้อจั่งใดก็
โดย โดยอะ
สู้ๆเนาะหาน้ำหาในให้สร้างกินคือเก่าหั้นแหละ
โดย โดย
ไปทางใดบ่ได้ทางเบิ่งสร้าง ดาวเจ้าหน้าเรือนก็แล้วสบายแล้วบาดนี้เนาะ
แม่น โดย
<laughs> ทางบ่าวจะไปทางอื่นก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
โดยอยู่ดีมีแรงเด้อ
โดยทางอ้ายก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพเข้มแข็งให้กว้างให้ขวางเด้ออ้ายความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
สู้ๆ
สาธุ
สาธุเนาะ
โดย
สู้ๆต่อไป
โดย
สู้ๆ
โดย
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอบคุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและติดตามตลอดมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงาน สายบุญเนาะตลอดมา พี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณก็เว้าลิ้นพันกันแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็ได้
โอ้
เสี่ยว
<laughs> ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
แม่นบ่ได้กินข้าวเช้าข้าวเช้าน่ะกินแล้ว
โดย
กินเฝอเนาะกินก๋วยเตี๋ยว
โดย
เฮาเฮ็ดให้แนวนี้แล้วมันอยากไว้บัดนี้หากินข้าวก่อนบัดนี้
แม่
พู้นแหละออกนอกพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปก่อนพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ลาก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ สบายดีบ๊ายบาย
สบายดี